สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
มาพ้อกันอีกแล้วค่ะมื้อนี้ได้เมนูก้อยข้าวปุ้นนะคะเนาะ
มาเลยครับวันนี้
ก้อยขนมจีนใส่กุ้ง
ผมจีน
อืดละ คาแต่โสกัน
เราจะได้กิน อืม
อืมผักขา
เส้นเหนียวนุ่มจัง
เด็ดมาเรียบร้อย โดนแล้วค่ะบ่ได้เฮ็ดก้อยข้าวปุ้นเนี่ย ส่วนมากมันสิซาวน้ำปลาร้าแซ่บแซ่บบ่
แซ่บ
มีบักแพร้วนำ
หวานฉ่ำเนาะกระเทียมนะ
อยู่ไส
พริกหวานเลยนะเพราะเพี้ยกินถึงมะเขือเทศมะเขือเทศราชินี <laughs> ดูพริกหวานนี่อืมน้ำปลาแดกหอมเลยป่ะหอมนงเลย
ก็ยี่ห้อเก่าเดะล่ะ
หอมเก่าบ่นี่หอมเหมือนกันวะ
แม่บุญล้ำ ก้อยใส่ทั้งพริกสดพริกแห้ง
อืมเป็นไงกุ้งพันนี่ได้ปะ กุ้งพันเส้น
ก้อยข้าวปุ้นนี่กินกับผักขานี่เข้ากัน แต่น้อยน้อยก้อยก็จั่งซี้ล่ะเก็บผักขา อยู่ฮิมรั้วแล้วก็ไปซอยใส่
เนาะ
แซ่บ
คือหอมผักขาเนาะ
มักแต่น้อยน้อยก้อยข้าวปุ้น มักมัก กุ้งตัวใหญ่ใหญ่
ไงสดพร้อมเนาะ กุ้งสด
ขี้มูกคือย้อยดีแท้วะ คือบ่เผ็ดปานใด
มันร้อนติอากาศมันร้อน นั่งอยู่ซื่อก็
เหงื่อแตก
อืมเหงื่อซึมละ <laughs> เหงื่อซึม เหงื่อซึมละ หัวกุ้งกับมันๆเนาะ
ก้อยก้อยบ่ใส่ข้าวคั่ว ซังมันอืด
อ่ะ
แต่มันก็สิหอมแหละแต่ว่าซังมันอืด
อืม อยากได้เม็ด สดๆมันรวยเลย
บ่มีอยากกินอยู่
อืม นี่มีแต่เม็ดเนี่ยก็มะกะถิน
ดีแล้วเม็ดกระถินก็มีให้กิน
<laughs>
นำตลาด นำตลาดก็บ่มีหาซื้อ มันก็สิหายากล่ะช่วงนี้
กุ้ง
อืมเคี่ยวไปเคี่ยวมาอยู่
อืม
มาให้กิน
นี่
ผักแพรวก็หอมดี มัน ไหนช้อน เอามาเสิร์ฟน้ำไหนจักบาท
อืม
อืม
สดน้ำมีแห้งเด้ แซ่บอ่ะ
หอมแดง
อืม
แซ่บอีหลีมื้อนี้ แซ่บแท้ๆ
อืมอืมเหลืออีกบ่ตัวหนึง เอาเอาบ่
บอกแล้ว
โอ้ยบ่ นี่มีแต่หัวมัน
อืม
ได้มาอีกโลนึง กินเบิดบ่
กำลังแซ่บ ข้าวปุ้นอีกโลนึงหรือกุ้งอีกโลนึง
กุ้งตัวเนาะ
โอ้ย อาบน้ำแล้ววังหันเด้อค่ะ ร้อนอีกล่ะ
เนี่ยซึม
โพดอีหลีเด้
น้ำร้อน
แดดประเทศไทย
อ้าว
เนี่ยนำหมู่นี้มีแต่เหงื่อทั้งนั้นเลย เสื้อนี่เปียกจักกะลงจักกะแล้
บ่ต้องบ่ต้องออกกำลังกายยาก
เอาเด้อค่ะมื้อนี้สิพากันไปแล้วค่ะจั่งใดก็ขอขอบคุณหลายๆนะคะคนที่เข้ามารับชมคลิปค่ะขอบคุณค่ะไว้พ้อกันมื้อหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ